สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการเช็คเลขพัสดุของ Kerry กันค่ะ ว่าเรานะคะจะต้องกดอะไรบ้างนะคะแล้วก็ไปที่ไหนบ้างค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนในวันนี้นะคะ ถ้าใครเนี่ยอยากไปเช็คเลขพัสดุกันแล้วนะคะ ทุกคนเราไปทำการเช็คพัสดุกันเลยดีกว่าค่ะ ไปดูกันได้เลย โอเคค่ะทุกคนเวลาที่เรานะคะจะเช็คเลขพัสดุจาก Kerry นะคะ ให้เราเนี่ยเข้ามาที่ Google ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะให้เพื่อนๆพิมพ์นะคะ ในช่องค้นหาว่าเช็คพัสดุ Kerry นะคะ ก็คือพิมพ์ไปได้เลยนะ แบบนี้นะคะเช็คพัสดุ Kerry นะ หลังจากนั้นนะคะให้เราเนี่ยกดเข้าเว็บไซต์แรกเลยนะคะ เป็นตัวเช็คเลขพัสดุนะคะ เป็นเว็บไซต์ที่ไว้เช็คนะคะของ Kerry เขานะ หลังจากนั้นนะคะให้เราเนี่ยนำเลขพัสดุนะคะ มากรอกในช่องนี้ได้เลยนะคะ นั่นก็คือเลขที่พลอยได้บอกเพื่อนๆไปนะคะ ที่จะมีทั้งภาษาอังกฤษแล้วก็ตัวเลขนะคะ โดยถ้าใครไม่รู้นะก็สามารถขอกับทางคนที่เราซื้อของได้นะคะ ทุกคนก็คือผู้ส่งนั่นเองให้เขาเนี่ยส่งเลขพัสดุมาให้เรานะคะ แล้วก็นำมากรอกในช่องนี้ได้เลยนะ อันนี้นะคะพลอยก็มีเลขอยู่แล้วนะคะพอเรากรอกเสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆให้เราเนี่ยกดคำว่าติดตามค่ะ หลังจากที่เรากดติดตามแล้วนะคะ ทุกคนเนี่ยสถานะก็จะขึ้นแล้วนะคะว่าโอเค ตอนนี้อยู่ตรงไหนแล้วนะคะ เพื่อนๆนะโดยเขาเนี่ยจะมีรายละเอียดบอกหมดเลยนะว่าโอเค ส่งเข้าวันที่เท่าไหร่นะคะ ออกวันที่เท่าไหร่ไปถึงพัสดุกลางแล้วนะกำลังจะส่งให้เราแล้วก็พัสดุถึงเราแล้วนะคะเพื่อนๆซึ่งเราเนี่ยสามารถเช็คง่าย ๆนะคะ ด้วยวิธีนี้เลยนะ บอกเลยว่าง่ายมากๆแล้วเพื่อนเองเนี่ยก็สามารถเช็คได้เช่นเดียวกันค่ะ ก็วันนี้นะคะก็เอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้อีกแล้วนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์นะคะ กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันเอาไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกเนี่ยคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย